จุดของเรายังเป็นของเรา แล้วตรงนี้นะคะ เห็ดสวยมากแม่ เหลืองเต็มทางค่ะโอ้ย มีแบบ ที่ต้องตัด รอยแดดเผาบ้าง แจ็คพอตเดือนกันยายนจ้าแม่แม่จ๋า ตอนนี้คิดถึง ป่าทองคำแล้วนะคะ คือเหมือนเห็ดมันออกอีกรอบค่ะแม่ โอ้ย บางดอกก็ไม่ได้แล้วกลุ่มนี้สวยมาก กลุ่มนี้สวยมากค่ะแม่แม่ สวย อุ้ย อูแม่จ๋า ดูค่ะ โอ้ยเฮ้ย ยาวเป็นแถวไปเลยค่ะ ขอเก็บกลุ่มนี้ก่อนนะคะ ว้าว แจ็คพอต ป่า100 โลค่ะ นี่ขนาดเก็บได้แค่ครึ่งเดียวนะคะแม่ แต่ก็ดีใจแล้วที่ จุดเห็ดเป็นของเราเหมือนเดิมค่ะ ไปต่อกลุ่มที่สองค่ะแม่ นี่ ยาวเป็นทางค่ะ ว้าว อุ้ยสวยมาก เขาบานเป็นดอกไม้เลยค่ะ สวยเป็นดอกไม้จริงๆค่ะ สวยอยากให้แม่เห็นว่ามัน เหมือนดอกไม้ ครึ่งตะกร้าแล้วค่ะแม่ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อค่ะ เก็บเร็วๆค่ะ มีเวลาน้อย นี่นะคะ เดี๋ยวอัปเดตตะกร้าเห็ดให้ชมค่ะ นี่ครึ่งตะกร้าแล้วจ้า เห็ดสวยมาก กลุ่มนี้ก็สวยค่ะ กลุ่มนี้แบบดอกสวยๆ ไม่มีเลาะทิ้งเลยนะคะ โอ้ดอกบาน ใหญ่มาก เฮ้ย ดูทุกคน <laughs> บานเป็นดอกไม้เลย ขาใหญ่จนเต็มมือค่ะ โอ้ย อีกดอกนึง ทำไงล่ะทีนี้ โอ้ นู่นอีก2ดอกค่ะทุกคน เก็บแบบนี้เลย โอเค เดี๋ยวมาตัดขาตรงนี้นะคะ หลายดอกอยู่ค่ะแม่ เดี๋ยวเดินมาเก็บแล้วมาตัดขา เพราะว่า <laughs> เอาไปไม่ไหวค่ะ แล้วก็เดินเช็คจุดอื่นๆก่อนนะคะ กระจายจุดเล็กๆ ดอกเดียว 2 ดอก เก็บไปก่อน 2 ดอกค่ะ ดอกโดนเชื้อราค่ะ โอเคค่ะทุกคน ตัดขาเป็นไปตามเป้าหมายค่ะทุกคน 2 ตะกร้าสำหรับ 2 คลิปนี้ แล้วก็ได้เห็ดทัดด้วยนะคะ น่าจะได้ไปสักกิโลนึงละ เห็ดทัดน้ำหนักเบามาก แต่เราก็ยังคงลุ้นให้ได้เยอะ มันจะมีจุดที่เคยออกเยอะๆข้างหน้าด้วยค่ะ ไปกันจ้าป้าป้าแม่แม่ ไปต่อกันค่ะ กลุ่มนี้คือเห็ดดอกใหญ่ขาใหญ่มาก